เวียดนามเวียดนามเนี่ย กล่องเนี้ย สงสาร
น้องเอ็นเอียงมาก
ต้องนั่งก่อนได้เกิดเป็นโต๊ะ
สวัสดีค่ะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ ฉันก็พูดทุกไลน์นะที่เขาบอกให้ฝาก สวัสดีค่ะ ลูกค้าตอนเย็นไลฟ์อีกรอบหนึ่งเนอะ
เมื่อกี้มันมีคน
ได้ไลฟ์ถึงสองทุ่มฮะ
คนกรีดไปแบบส่งเสียง
ใช่ ต้องแบบเด้
นี้นะคะลูกเอ่อที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะลูกค้าท่านไหนที่มาเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะเจอ ประจำนะคะสาขาเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ที่ไหนคะเซ็นทรัลเวิลด์นะคะลูกค้าจะอยู่ที่ชั้นสองนะคะตรงทางเชื่อมสกายวอล์กนะคะตรงข้ามกับร้านนะคะลูกค้าหาง่ายมากๆค่ะเราตั้งอยู่แบบสาม
นี่ไงบริษัทพี่ไลฟ์อยู่ ตอนนี้เขาหนีมาไลฟ์ใน ไลฟ์ช้อปปิ้งแล้วนะ
คนดูเยอะไหมอ่ะ
แปดสิบเก้า เก้าสิบสองแล้ว
โหเยอะเลยนะ
เพราะเขายิง ad ในเธอ
อืม
นี่อย่างที่บอกเห็นไหมเขายิงมาเนี่ยดูไลฟ์ ลองเอาให้เขาดูก็ได้เนี่ยว่าบริษัทพี่ก็จะยิงทุกครั้งเลย
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไลฟ์ยิง ใช่หรือบางครั้งเขาก็จะขึ้นแบบว่าเนี่ย จะมีไลฟ์สดก็จะขึ้นคำว่าไลฟ์เลย
อันเนี้ยมันก็คือ feel เหมือนพวก
เนี่ย
ก็ feel เหมือนพวกไลน์ที่มันแบบพวกเหมือนพวก่
ใช
เหมือนเวลาเหมือนพวกเราไปโหลดสติกเกอร์ฟรีแล้วมันชอบแบบให้เราเพิ่มเพื่อนมายิงพวกโฆษณาอย่างเงี้ย
อืม ใช่ หรือบางทีเธอไปอ่า ซื้อสินค้าไม่คุณดูป่ะ YouTube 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 โอเค
ฝาก
แล้วบางทีเราไป add เขาแล้วเขาก็จะแบบเฮ้ยลูกค้าสแกน คิว อาร์ code ติดตามเราจะได้รู้ว่ามีสินค้าอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างแล้วบางทีเขาก็จะยิง ad ทุกอย่าง ผ่านทางนั้นไง ไลฟ์มีคอลเลคชันใหม่ก็จะยิงค่ะ
ฟิลแบบสแกนแล้วเพิ่มเพื่อนเนี่ยเราก็ฝากพวกแอดมินก็ได้ใช่ปะล่ะแบบ
ใช่แล้วลูกค้า ใช่บอกว่าเรามีเนี่ยถึงบอกว่ามันต้องมีคนช่วยทำ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหทุกอย่างเราต้อง
สวัสดีค่ะเดี๋ยวไลฟ์ตอนเย็นอีกรอบนึงเนอะวันนี้หกโมงแล้วใครกำลังเดินทางกลับบ้านกันบ้างเดินทางกลับปลอดภัยนะคะหรือใครอยู่สมุทรสาครได้ไปดูคุณพิธากันหรือเปล่า เพราะนะแอด
ติดใจไม่หาย
เออเราไม่ได้ไปติดอยู่ในใจที่เขาบอกให้ตลกคืออะไรป่ะให้เราแต่งตัวตลก
เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยเก่งทุกเรื่องทำตลก ไม่เห็นหน้าเราหรือเปล่า
<laughs> มันก็ไม่ใช่ทุกคนเลยที่เขาจะเป็นอย่างนั้น
โอ้ประเทศไทยค่อนข้างเปิดแบบ
เปิดกว้าง
แบบเออเปิดกว้าง
ก็ง่ายจะให้เราใส่วงใส่วิกแต่งเป็นฟินาเล่อะไรอย่างเงี้ย บอกอาจูทำห้องแต่งตัวให้เลยเดี๋ยววันนี้แต่งตัวเป็น
ใน ในวงการใส่วิกแล้วสิ
เออใส่วงใส่วิกซื้อวิกมาให้เลยนะ
อยู่ใส่วิกโดยมีเหตุผล
เออ
ไม่ได้ใส่วิกแต่ง
สวัสดีค่ะอันนี้นะคะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะหม้อทอดไร้น้ำมันรุ่นนี้นะคะจะอยู่ความจุที่ห้าลิตรความจุจะอยู่ที่ห้าลิตรนะคะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะ เห็นรูป YouTube แล้วขำที่เอียง
หัวจะชนกันแล้ว
อันนี้ความจุอยู่ที่ห้าลิตรนะคะลูกค้ามีด้วยกันทั้งหมดสองสีอะไม่เห็นนะช่างมัน มีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะคะลูกค้ามีสีดำแล้วก็สีเขียวนะคะตัวนี้นะคะวัสดุเป็น พี พี พลาสติก พี พี นะคะเกรดทำอาหารพลาสติก พี พี เกรดทำอาหารนะคะเหมาะสำหรับการทำอาหารเนอะแล้วก็จะไม่ตัวสารพลาสติกความร้อนอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ลงไปในตัวอาหารของเรานะคะจะไม่ลงไปในตัวอาหารของเรานะลูกค้า มั่นใจปลอดภัยแน่นอนนะคะมีด้วยกันสองสีรุ่นนี้นะคะสามารถทำความร้อนได้ถึงสองร้อยองศาสามารถทำความร้อนได้ถึงสองร้อยองศานะคะโดยการปรับองศาจากตรงนี้เลยนะ แถบด้านหน้าตรงนี้คือตัวปรับองศานะคะสามารถตั้งได้สูงสุดความร้อนที่สองร้อยองศานะคะแล้วก็ตั้งเวลาในการทอดนะคะสามสิบนาทีตั้งเวลาในการทอดนะคะสามสิบนาทีเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะให้ความร้อนหมุนรอบทิศทางเลยนะรับประกันว่าอาหารสุกแน่นอนไม่ว่าลูกค้าจะทอดหรือจะอบทำเค้กทำทอดเฟรนช์ฟรายทำสเต็กทาร์ตไข่หรืออะไรก็ตามนะคะสุกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้ารับประกันได้เลยเพราะว่าเขาเป็นลมร้อนรอบทิศทางเป็นลมร้อนรอบทิศทางนะคะก็คือจะมีความร้อนจากทุกทางเลยอาหารของลูกค้าวัตถุดิบที่ลูกค้าใส่ลงไปที่ว่าจะทอดนะคะก็จะสุกทุกด้านนั่นเองเนาะแล้วก็ด้านหน้านะคะตัวรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวด้ามจับ ด้ามจับกำลังดีพอดีมือด้ามจับกำลังดีพอดีมือแบบนี้นะคะด้านในลูกค้าจะได้ถาดแบบนี้ไปถาดรองแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ถาดรองแบบนี้ไปนะคะหนึ่งอันเอาไปรองกองน้ำมันที่จะหล่นลงไปด้านล่างนะคะเอาไปกองน้ำมันส่วนเกินที่ออกมาจากตัวเนื้อตัวไก่นักเก็ตอะไรใดๆก็ตามนะคะหล่นลงไปด้านล่างแบบนี้เนาะก็จะได้แบบหล่นลงไปข้างล่างตัวน้ำมันส่วนเกินมันก็จะได้ไม่มาอยู่ในตัวอาหารที่เราได้การทำหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะก็จะมีตัวตะแกรงรองแบบนี้ไปให้นะคะความจุของหม้อก็อยู่ที่ห้าลิตรนะความจุของหม้อก็อยู่ที่ห้าลิตรนะคะแล้วก็ด้ามจับกำลังดีเนาะจับแบบพอดีมือมากๆรุ่นที่เป็นอ่า สีเขียวนะคะด้ามจับจะเป็นสีเดียวกับตัว วัสดุเลยเนาะทุกอย่างจะเป็นตัวสีเดียวกันทั้งหมดนะคือสีเขียวแต่สีดำด้ามจับเขาก็จะเป็นสีเงินสีดำด้ามจับเขาก็จะเป็นสีเงินเนาะเขาก็จะมีลูกเล่นของเขาเนาะ YouTube ไม่ต้องเห็นหน้าพี่ก็ได้นะของหายไปแล้ว ลูกค้าก็ลองแบบนี้ อ่า ลูกค้าก็ลองแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยความจุ ห้า ลิตร ลูกค้าก็ทอดได้ทำได้หลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อย่าง สเต็กนะ เฟรนช์ฟราย ไก่ทอด ป๊อปคอร์น ไว้ได้ ข้าวโพดปิ้งไง ข้าวโพดทอดอ่ะ ก็ทำได้นะ ถ้าเราจะทำอ่ะ เออ เอาข้าวโพดลงไปใช่ไหม แล้วก็ทา เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เหมือนข้าวโพดโบราณอ่ะ ข้าวโพดที่สุกแล้วนะลูกค้า แล้วก็เอามาทอด เออ เคลือบน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะทอดในเวลาแค่แบบสั้นๆนะ สามนาที ห้านาทีไม่เกินนี้ ทอดปลาก็ได้นะคะ ทำขนมเค้ก คัพเค้ก บราวนี่ได้หมดเลยนะลูกค้า ตัวนี้นะคะ ราคาแค่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าลูกค้าจะกดสั่งซื้อต้องสั่งซื้อผ่านทาง Shopee Lazada นะ รุ่นนี้ต้องสั่งทาง Shopee Lazada นะคะ อาจจะไม่มีสินค้าในตะกร้าเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กิฟจะเริ่ม เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ไลฟ์สินค้าที่มีอยู่ในตะกร้า ไลฟ์สินค้าที่มีอยู่ในตะกร้า ลูกค้าจะได้กดได้เลย ไม่ต้องออกจาก TikTok แล้วไปนั่งกดตามลิงก์ที่กิฟให้ตามแชทเนาะ เพราะว่าไม่งั้นลำบากอะลูกค้าต้องออกจากตรงนี้ไปไล่กดตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็แบบมันดูยุ่งยากอะในเมื่อฉันมาดูไลฟ์ผ่าน TikTok แล้วทำไมฉันไม่สามารถกดสินค้าได้เลยอะไรอย่างงี้เนาะ ก็มีแบบว่าประชุมทีมไปแล้วเรียบร้อยเนาะว่าเราก็ต้อง ไลฟ์สินค้าที่มีก่อนในตะกร้า แล้วเดี๋ยวรอให้ บริษัทแม่เนาะ add สินค้าเข้ามาให้เราเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาไม่กี่วันแป๊บเดียวเนาะ เพราะว่าเขามาคุยไปแล้วเรียบร้อย อันนี้นะคะ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะลูกค้า ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ความจุอยู่ที่ ห้า ลิตรนะคะ ความจุอยู่ที่ ห้า ลิตรนะ ตัวนี้ข้อพิเศษของเขาคือก็สามารถหิ้วได้ สามารถหิ้วเป็นกระติกน้ำแบบนี้ได้นะคะ เอาไปไหนก็ได้เนาะ เอาไปปิกนิก ไปบ้านเพื่อน ไปบ้านญาติ หรือซื้อเป็นของขวัญวันเกิดซื้อไปจับฉลากตามโรงงานตามงานสังสรรค์อะไรก็ได้นะ เพราะว่าของทอดอ่ะมันอร่อย แต่ว่ามันก็อ้วนไงเนาะลูกค้า เรากินยังไงให้รู้สึกว่ามันไม่อ้วนอ่ะ แล้วรู้สึกมีความสุข happy อะไรอย่างเงี้ย ก็นี่เลยหม้อทอดไร้น้ำมันไร้ควันนะคะ แล้วก็ด้านหลัง เขาจะมีช่องระบายความร้อนแบบนี้นะคะ เขาจะมีช่องระบายความร้อนแบบนี้นะคะ เอาไว้ระบายความร้อนออกมาเนาะ เอาไว้ระบายความร้อนระบายควันออกมาจากช่องตรงนี้นะคะ ช่องตรงนี้ก็ขนาดกำลังดีเนาะพอดีกับตัวเครื่อง ขนาดกำลังดีพอดีกับตัวเครื่องนะคะ อันนี้ก็ขนาดประมาณ ห้า ลิตร วัสดุเป็นพลาสติก พี พี นะคะ วัสดุเป็นพลาสติก พี พี นะลูกค้าก็คือ ปลอดภัยแน่นอนสินค้าทุกอย่างมีมอกนะคะ สินค้าทุกอย่างมีมอกเรียบร้อยนะ แล้วก็ความร้อนทำงานเร็วมาก หม้อทอดทำงานได้รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคะ อันนี้มีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะ มีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะจ๊ะ ก็คือสีดำแล้วก็สีเขียว สีดำแล้วก็สีเขียวนะคะ ลูกค้าก็ลองเลือกดูกันได้ แคปหน้าจอก่อนเผื่อลูกค้าไม่เห็นย้อนหลัง เผื่อลูกค้ามาดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเอออยากได้จังเลย ทำยังไงแคปไว้ แคปหน้าจอไว้นะลูกค้า ในช่วงหกโมงจะไม่มีคนดูนะ ลูกค้าจะมาดูช่วงทุ่ม
เขาก็คือเรา ซื้อของกิน
อ่า
เตรียมตัว
อ่า
ดูอะไรตัวนี้คือ
อันนี้นะคะราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะโอ้ไฟ